นี่เห็ดปวกน้อย
เห็ดปวก โอ้ เห็ดปวกไก่น้อย นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย มันจะเป็นขาวๆเนาะ เชื้อมันเนาะ
มันเป็นหมู่ครับ มันเป็นหมู่
เอาไปไว้บ้านเฮามันจะเกิดบ่นี่
เพิ่งจะละงอง
เบิ่งแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ
เห็ดเผิ้งสะละงอง
เห็ดเผิ้งสะละงองชื่อมันครับ
โอ้ ดอกดำนี่คือเดี๋ยวบ่เห็นหรอกว่า
เพิ่นได้หลายเด้อครับ หลายแล้ว หลายแล้ว พอแกงแล้ว เนี่ย กำลังมาบ่หรือจั่งใด
มาพร้อมกันแล้วบ่หมานคือเพิ่นจ้ะ
โอ้ ก็ได้หลายเติบอยู่ เห็ดเผิ้งอิหยังก็ได้ชื่อมัน คือว่าหมานแท้ โอ้ เบิ่งครับพี่น้องแน่เห็นบ่นะ มีแต่เห็ดแนวเดียวกันนี่เนาะ ดอกใหญ่ดอกน้อย มันเป็นหมู่ติ คือบ่มีเห็ดอย่างอื่นแกม
บ่จ้ะ บ่มี
เต็มนี่ครับ โอ้ มีแต่เห็ดแนวเดียวกันเบิดเลยนี่
ครับ เห็ดเนี่ย
เห็ดเผิ้งอิหยังก็ได้ สะละงองสะละแงง
เห็ดเผิ้งนั่นล่ะ
เห็ดดอกไม้ออกไม้ซะเลย
มันบอกใหม่ๆ เมื่อวานข้อยก็ได้ซ้ำนี่แหละ เมื่อวานนี้ข้อยก็ได้ซ้ำเก่าคือเก่าอยู่ มันเรือนเก่าไป
มาเห็ดมื้อนี้สรุปครับผม ได้หลายอยู่ครับ
มื้อวานผู้ละตา
ส่วนมากที่เป็นเห็ดแบบเดียวกันครับ เห็ดคล้ายๆกันเบิดเลย
ยายเจียด
นี่ครับผม
เมื่อวานได้เหลือตาเหลือตุ่ม
ได้ผู้ละตาเบิดทุกคนมื้อวานนี่ มื้อนี้
นี่ได้เห็ดเผิ้งจังซี่ เพิ่นได้ก็เด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง เปิดคลิปมื้อนี้ อยู่โคกสนามครับผม โคกสนามบิน พาพี่น้องมาหาเห็ดครับผม มื้อนี้มาหลายคนอยู่ครับ ป่าเพียกก็หกหก คนหาเห็ดก็หลายอยู่ครับพี่น้อง หลายอยู่ โคกสนามบิน โคกรันเวย์ครับผม สนามบิน สนามบินน้ำพอง ผมพี่น้องผมมาหลายคนอยู่ครับ มันอ่าวกว้างครับผมพี่น้อง อ่าวกว้างโคกใหญ่ โคกสนามบินมันใหญ่ครับ ป่าเพียกก็หกหก มันสิเห็นเห็ดบ่ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ได้อยู่เด้ครับ ผู้เพิ่นหาเก่ง ถ้าติดตามชมนะครับ เจ็บคอพี่น้องเอ้ย ไข้หวัดใหญ่เล่นงาน ได้อยู่เขาฝนตก ไข้หวัดใหญ่อาละวาด รักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้อง ผมเห็นเห็ดแล้วครับ แต่ว่ามันสิกินเป็นบ่เนี่ย ผมบ่ฮู้จักชื่อเห็ด มันต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญครับ ก้มเก็บเอา เก็บเอาอยู่นี่ มีเห็ดแปลกๆ <coughs> อันนี้มันเห็ดหยัง มันเห็ดกินบ่ นี่ เห็ดหยัง
หนูก็บ่ฮู้คือกัน เอาถามแม่จิตจ้ะ เพิ่นจั่งสิฮู้
ไส แสดงว่าสิกินบ่เป็นนี่ กินมันก็แปลกๆ อยู่
นี่เห็ดปวกน้อย เห็ดปวก
โอ้ เห็ดปวกไก่น้อย นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย มันสิเป็นขาวๆ เนาะ เชื้อมันเนาะ
มันเป็นหมู่ครับ มันเป็นหมู่
เอาไปไว้บ้านเฮามันสิเกิดบ่นี่
บ่ บ่ฮู้คือกันครับ
มันต้องมีปวกนำแหละเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเผิ้งขม
สะละงอง
เห็ดเผิ้งสะละงอง
สะละงอง สะละงอง
ชื่อเห็ดครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งสะละงอง
เห็ดเผิ้งสะละงอง
นั่นไปเบิ่ง มันเป็นหมู่
แต่มันเป็นจั่งใดเห็ดเผิ้งสะละงอง
เห็ดเผิ้งสะละงอง
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ
เห็ดเผิ้งสะละงอง
เห็ดเผิ้งสะละงองชื่อมันครับ
โอ้ ดอกดำมันคือเดี๋ยวบ่เห็นหรอกว่าก่อน
เพิ่นนี่หลายเด้อครับ หลายแล้ว หลายแล้ว พอแกงแล้ว ดอกเห็ดครับพี่น้อง ป่าเพกมันงามแฮงเนาะ
ป่าเพกมันงาม
มันบ่มี <coughs> งัวมีอันนั้นมากินมัน ดอกน้อยๆ ก็เอาบ่
จ้า มันจะเป็นดอกซ้ำนี่แหละ ดอก
เตี้ย
เห็ดเผิ้งอันนี้มันบ่ดอกใหญ่
ผมเห็นอันดอกแดงๆ อยู่นี่ใช่ปะ เนี่ย มันสิกินเป็นบ่ โอ้ย มันเก็บบ่ได้ดอกเนี่ย น้อยแฮง ป่าเพ็กมันหนาๆ ครับผม ผู้โชคผู้หมานคือว่าล่ะ บางคนก็ย่างไปพ้อเลย โคกใหญ่เด้ครับพี่น้อง โคกสนามบิน สนามบินน้ำพอง มันป่าเพ็กหนา ส่ำงุมเข็มในมหาสมุทรอะครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้บ่ออกบ่ตาเนาะ เห็ดตะไคร้ออกบ่นี่
บ่ครับ มันจะบอก
มันมีโพน หมานบ่ครับ หมานบ่
บ่จ้า คุณผู้คนหมาน
เฮ้ย คนมาก่อนบ่ เพิ่นคือหมาน
ใช่ ของไข่ขาวๆ ผมบ่หมานดอก
ใส่มาเบิ่งแหน่ กำลังมาบ่หรือจั่งใด
มาพร้อมกันแล้วบ่หมานคือเพิ่นจ้ะ
โอ้ ก็ได้หลายเติบอยู่ เห็ดเผิ้งหยังก็ได้ชื่อมัน เห็ดเผิ้งสะนองสะนแงงเนียง <laughs> ผู้เฒ่าพาเอิ้น ดอกน้อยๆ ครับ เพิ่นว่าแซ่บอยู่ว่าซั่น ผมสิพาไปเบิ่งผู้หมานครับ ผู้มาก่อนก็ได้หลาย หมานไผหมานมันนะครับพี่น้อง หาเห็ด ป่าเพ็กมันหนาครับ มันหกแฮง ผู้ใจเย็นก็สิได้อยู่นั่นละ นี่ยาย เพิ่นว่ายายนี่หมานค่ะ ยายผมขอเบิ่งแหน่ครับ คือว่าหมานแท้ โอ้ เบิ่งครับพี่น้องแน่เห็นบ่นะ มีแต่เห็ดแนวเดียวกันนี่เนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่ดอกน้อย มันเป็นหมู่ติ คือบ่มีเห็ดอย่างอื่นแกม
บ่จ้ะ บ่มี
มันเห็ดอันนี้มันออกเป็นหมู่ เห็ดเผิ้งน้อยครับ เห็ดเผิ้งหยังก็ได้ เห็ดเผิ้งสะละงองสะละเงียงเงียงน่ะ ชื่อมันแปลกๆ ผู้ได้ผู้บ่ได้ครับพี่น้อง เบิ่ง โคกมันก็กว้างครับ ป่าเพ็กนั่นนะ เพียงเอิก เบิ่งเอาครับพี่น้อง ใจบ่เอาก็บ่ได้กินฮีแล้ว ป่าเพ็กมันงามครับ มันมาช่วงหนึ่ง ช่วง <coughs> เห็ดเผาะออก ตอนนั้นป่าเพ็กกำลังเกิด เป็นแป้น ผ่านไปเดือนสองเดือน เพียงเอิกเด้อครับ ป่าเพ็กมันงาม บ่มีงัวมีควายมากินครับผม ในโคกสนามบิน โคกสนามบินครับผม นี่โซนทางนี้เพิ่นให้หาอยู่หากินได้ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ครับ แต่ว่าเข้าไปทางในพุ้น เขตฝั่งทางนั้นที่เป็นของทหาร ห้ามเข้าครับทางนั้นครับ ห้ามเด็ดขาดเลย หน้าเห็ดกลางคืน เห็ดละโงกออกครับผม ไฟเป็นฮุ่งๆ แล้วครับ ในป่านี่ มาโดนแล้วบ่ มาแต่เช้าพุ้นติ ใส่ผมขอเบิ่งแหน่ โอ้ย มีแต่กะต่าใหญ่ๆ ครับพี่น้อง กันเต็มนี่ครับ โอ้ มีแต่เห็ดแนวเดียวกันเบิดเลยนี่
ครับ เห็ดเนี่ย
เห็ดเผิ้งอิหยังก็ได้ สะละงองสะละแงงแงงนะครับ เพิ่นได้กันทุกคนเลยครับพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง รออีกจักหน่อย เห็ดหยังก็ได้ เห็ดละโงกสิออกครับ เห็ดละโงกออกนี่บันเทิงเลยล่ะครับผม เห็ดอิหยังแดงๆ กินเป็นบ่ ดอกแดงๆ ครับ ก็สิกินเป็นอยู่หั่นละ หมานไผหมานมัน ผู้ได้ผู้บ่ได้ครับผม โคกมันใหญ่ครับผม ผู้มาก่อนเขาเจ้าก็กลับแล้วครับผม ผู้กลับก็มีครับผม ส่ำซูเปอร์มาร์เก็ตครับผม เป็นห้าง ห้างบักใหญ่เลยล่ะครับหม่องนี้ ผู้หมานก็ได้หลาย มันโคกใหญ่ มันอ่าวกว้างครับผม คนก็อยู่บ่เฮียงบ่ห่าง นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งสะงากสะแงก มันออก มันบานนะครับ มันสิเฒ่าแล้ว นี่ครับ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ เผิ้ง เนี่ย มันดอกใหญ่ดอกบานเนี่ยครับ บางหม่องจะออกเป็นฝูงครับ มันบาน มันบาน แต่ว่าดอกมันแข็งอยู่ครับ มันบาน มันอันนี้อยู่ แต่ว่าดอกมันแข็งแข็ง ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินแซ่บ นี่ครับ เห็ดเผิ้งสะระแงก ชื่อมัน ดูเคลียร์ก็สิได้ครับ ป่ามันหกแฮง ป่าเพ็ก คันพ้อก็สิพ้อเป็นหมู่ครับ เห็ดมันออกเป็นหมู่ เป็นแดงๆ อยู่ครับ เห็ดกอน้อย บางคนก็เอาเด้ครับ เห็ดกอน้อยนี่ แดงๆ ครับ มันบ่แดดครับผม ป่าเพ็กนะ แดดบ่ออก หินยุง หินหลายหลายครับผม ทนยุงทนหินบ่ไหวแล้ว เจาะน้ำหูน้ำตาครับ แดดบ่ออกก็ยี่หินหลาย
ซื้อมื้อนี่ โอ้ย
ยายเพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง
สิได้แกงๆ
เห็ดแดง
เห็ดแดงน้อย
หมานกันทุกคนอยู่ครับ
เห็ดแดงน้อย
มันดอกบ่ใหญ่บ่ มันต้องเบิดใหญ่ส่ำนี้
นี่ล่ะ มันดอกใหญ่ส่ำนี่เห็ดอันนี้
แดงๆ นี่
เห็ดแดงน้อยก็ดอกใหญ่ส่ำนั่น จักหน่อยก็เฒ่า
ก็เอิ้นอิหยังเห็ด
เห็ดแดงน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก
จักว่าไปไสหมด โทรหาก็บ่รับ
โคกมันก็กว้างเนาะครับ
โอ้ย หลายหมื่นไร่ หลายหลาย
ทนยุงทนหินบ่ไหวแล้วครับผมพี่น้อง หินหลายครับ มันแดดบ่ออก พี่น้องเพิ่นมาหาก็ได้กันทุกคนอยู่ครับ หมานกันทุกคนอยู่
แม่เพิ่งล่ะ
เกดดอกไม้ออกไม้ซะเลย
มันออกใหม่ๆ อ่ะ มื้อวานข้อยก็ได้ซ้ำนี่แหละ มื้อวานนี้ข้อยก็ได้ซ้ำเก่าคือเก่าอยู่ มันเรือนเก่าไป
มาเฮ็ดมื้อนี้สรุปครับผม ได้หลายอยู่ครับ
มื้อวานผู้ละตา
ส่วนมากที่เป็นเห็ดแบบเดียวกันครับ เห็ดคล้ายๆ กันหมดเลย
ยายเจียด
นี่ครับผม
มื้อวานได้เหลือตาเหลือตุ่ม
ได้ผู้ละตาบ่ทุกคนมื้อวานนี่ มื้อนี้
นี่ได้เห็ดเผิ้งจังซี่ เพิ่นได้ก็เลย
ได้
ว่านั่นล่ะ
แต่ว่าสิฟ้าวไปหยังบัดนี้ซั่นเด้นั่น
ได้กันทุกคนอยู่ครับผม
มันอืดคือกันแหละ
มันโคกมันใหญ่
ดอกหนึ่ง
ป่าเพ็กมันหนาครับ
หาหม่องใหม่ตัวเนาะ
ผู้หมานผู้บ่หมาน แต่ว่าก็ได้กันทุกคนครับผม
แม่น
เห็ดออกใหม่
ออกใหม่น่ะ
เห็ดละโงกบ่ทันออกครับพี่น้อง กันเห็ดละโงกออกนี่บันเทิงเลยล่ะครับ โคกใหญ่ปานนี้
เห็ดละโงกออก
ฮะ จะมาตั้งแต่ใด
ผู้แดงแรก ลูกกันมานี่ ผู้แดงแรกบ่มี
มันได้หลายบ้างนะบักนุ่นว่าบ่ว่า
ได้แต่บ้านไป
เขาเข้าทางไหนล่ะ
มันมาเลยไปป้อมดำ ไกลเติบได้แม่ ไปสิบอกคันไป
ก็ไปคนละ
ทางพะนะ บอกทางแม่
โคกมันก็ใหญ่
ที่แรกมาสิมาลัด
ไปป้อมดำเขาก็ไปป้อมไล่นี่แหละ เขาให้เขานี่คือก็ต้องฮอดป้อมไล่ปั๊บ ตั้งหน้าลงตะเวนตกเลย มันจะไปตามป้อมดำแต่กี้ ป้อมดำอยู่หั่น ป้อมดำ
ทางดีคือยังเติดอยู่เลย
ได้กินเฮาต้องไปเส้นอ้อม
แกมา
นั่นล่ะ
เอาเฮ็ดทางดี
ก็ต้องลัดออกไปหม่องเก่าเฮา มัน
พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดเริ่มกลับแล้วครับผม ไปครับ ไป ย่างย่าง โคกหาเห็ดครับผม นี่เป็นเขตของสนาม มันเป็นสองชั้นครับผม ถนนก็มีสองข้าง มีรั้วกั้นไว้จั่งซี้ครับผม ยาวอ้อมสนามเลยล่ะครับ เข้าทางในพุ้นเป็นเขตของทหารเพิ่นอยู่ครับผม ผมบ่ให้เข้าไป มันเป็นสองชั้นครับ อันนี้ก็ยาวไปพุ้นนะ ติดตามครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้เบิ่งครับผม มันจะไปไกลไปทางใด อยู่สนามบินน้ำพองครับ สนามบินน้ำพอง ยาวเลยครับพี่น้อง ไกลอยู่ หลายกิโลอยู่ครับผม ตอนนี้เป็นป่าหาเห็ด สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง กว้างแฮงครับ ข้างในพุ้นสิเป็นรันเวย์ ผมแนมเห็นหอบังคับการอยู่หม่องหั้น อยู่ไสละ บังต้นไม้ล่ะครับ มันสิเป็นหอบังคับการ เลยมาไกลแล้วครับ พุ้นครับผม นั่นเป็นหอบังคับการ พี่น้องสิแนมเห็นบ่ นั่นนะครับผม เป็นหอบังคับการ ผู้เข้าผู้ออกครับผม หาเห็ดน่ะ ผู้กำลังมาก็มีครับ ผู้กลับไปแล้ว ผู้มาแต่เช้าก็กลับก่อนครับผม มันโคกใหญ่ อ่าวมันกว้างเลยครับพี่น้อง โคกสนามบิน โอเคครับผม ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ